ก็ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวไก่สวยงามนะครับ ไก่ประกวดนะครับ วันนี้ก็ พามาชมไก่ชีนะครับ ในรุ่นเอ่อห้าเดือนกว่านะครับ จะเข้าหกเดือนแล้วนะครับ ก็ให้มาดูลักษณะนะครับ แล้วก็ทรงนะครับ ว่า อายุประมาณนี้นะครับ ไก่สวยงามเนี่ย ที่ คัดคัดกันเนี่ยจะคัดแบบไหนนะครับ ก็คัดตั้งแต่ปากแข้งนะครับ แล้วก็ทรงนะครับแล้วก็รูปร่างนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ สายเลือดดีครับตัวนี้แชมป์ชนแชมป์นะครับ ตัวนี้สายนี้นะครับ พ่อก็สายแชมป์นะครับ แม่สายแชมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ มือบีดก็เอ่อคุณก้านนะครับ มือบีดนะครับของชมรมนะครับ คุณก้านนะครับบอนไซนะครับ จากสัตหีบนะครับบอนไซมาเรียนะครับ สวยมากครับตัวนี้นะครับ ลักษณะเด่นก็คงจะเป็น หน้าหงอนครับหน้าหงอนสวยนะครับ แล้วก็ปากแข้งขาวงาช้างนะครับ ทรงหางเนี่ยจะขนานพื้นเลยนะครับ ตัวนี้หางเครื่องสวยครับแหลมปิดเลยนะฮะนี่ ตัวจับยาวนะครับตัวนี้ถือว่าสวยงามเลยครับถือว่า น่าจะสวยกว่าพ่อนะครับ สายนี้นะครับ ในชุดเอ่อห้าหกเดือนนี่ถือว่าเด่นเลยครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ทักลงมานะครับเพราะว่ารุ่นนี้มีอยู่อีกประมาณตัวนึงนะครับ แบ่งได้อีกตัวนึงนะครับ เพราะว่าต้องเหลือไว้ทำพันธุ์บ้างนะครับ เดี๋ยวลุงคัดแบ่งให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องลุงนะครับผม Chicken Thailand นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับ